สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงของ ใครบางคนกันนะว่ารอดหรือไม่รอด อ่านะ คงจะรู้ว่าดวงใครเนาะเพราะกำลังมีข่าวดังกันอยู่ตอนนี้ นะ อ่า อ่าเขาเกิดวันที่หกธันวาสองห้าสองแปด นะทีนี้เราไม่รู้เวลาเกิดเขา ก็เลยตั้งกลางวันด้วยและกลางคืนด้วยนะเพราะเราไม่รู้เวลาเกิดในต้องดูสองสองวันนะเพราะไม่รู้เวลาแต่ถ้ารู้เวลาเราก็ฟันธงได้เลย ทีนี้พอเช็คมาแล้ว มาเกิดกลางวัน ไม่รอด นะเพราะว่า เขา ปีนี้เขาอยู่ตรงนี้ ตรงดาวราหูพอดีเลยชนคำว่าพายายะอืมใครก็แล้วแต่เวลามาชนพายะมักจะมีเรื่องของความคดีคดีความ หรือ เขาบอกว่าต้องหนีถ้าไม่หนี จะติดคุกนะเพราะว่าพยายะ นะแล้วก็ราหูซะด้วยอืม นะ ราหูแล้วก็ชนพายะเนี่ยปีนี้พอสิ้นปีนี้ขึ้นปีใหม่ก็ยังเป็นพายายะอยู่นะเนี่ยพายายะก็คือตรงนี้พายะ พายะหมายถึงความล้มเหลวหรือผิดหวังนะแล้วก็ บางคนก็เจ็บป่วยนะเนี่ยอ่าพอสิ้นปีนี้ขึ้นปีใหม่ปั๊บหกปีหกแปดก็ยังชนพยะอยู่และก็ยาวไปข้างหน้าก็ยังคำว่าคดีความฐานสิบ สิบแปดชนเสียก็ยังเป็นคดีความอยู่แปลว่า ถ้าเขาเกิดกลางวันก็ไม่รอดทีนี้ลองเช็คดูแล้ว อ่ากลางวันหรือกลางคืนพอมาลองดูกลางคืนก็ไม่รอดอีกเพราะว่า อ่าปีนี้ยัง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 ได้อยู่นะยังยังมี ยืดเยื้อได้ค่ะคนช่วยเหลือมียังมีคนช่วยเหลือเพราะมันดาวราชาโชคมันชนดาวพฤหัสสวยๆอยู่ แล้วพอปีใหม่มันจะอยู่ตรงพยายะ แล้วก็ขมขื่นเรื่องเงินเรื่องทองคดีความแน่นอนนะมีแน่นอนหนีไม่พ้นแน่ๆดาวนี้แต่ สรุปว่าไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนวอวิเคราะห์มาแล้วดูแล้ว อ่าไม่รอดนะไม่รอดอาจารย์ดูอ่าให้ไปหลายคนแหละอ่าทีนี้มันมีคำว่ารอดไม่รอดหลายคนนะทั้งหมดนั่นแหละทั้งทีมงานนั่นแหละ ก็ไม่ <laughs> ไม่ออกมาพอดี <laughs> เดี๋ยวที่ลูกเดี๋ยวแม่จะ นะ อ่าก็คืออ่าตั้งไว้แล้วแหละตั้งไว้ทั้งหมดแหละตั้งไว้หลายคนแล้วนะซอโซ่มอม้ากอไก่นะแต่เช็คดูแล้วอันนี้ไม่รอดแน่นอน ทีนี้ดาวนี้ขอบอกไว้นะถ้าของใครก็แล้วแต่ถอดรหัสออกมาแล้วได้รหัสนี้จำไว้เลยรหัสนี้เขาทำสีเทาไม่ขึ้นนะถ้าอะไรที่มันไม่มี คุณธรรมไม่มีศีลธรรมนะไม่มีมันผิดผิดเทาๆไม่ได้เลยเพราะว่าดาวนี้จริงๆแล้วทำบาปไม่ขึ้น นะเมื่อทำอะไรที่สิ่งผิดปั๊บจะโดนจับได้ทันทีเพราะเขามีดาวพระเกตุเห็นไหมเนี่ยดาวพระเกตุคือดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะต้องงานที่สุจริตใสๆเท่านั้นนะเนี่ยแล้วเลขสี่ก็สวยนะเป็นพิธีกรเป็นเกี่ยวกับดาราทีวีเนี่ยมันก็โอเคอยู่แล้วแหละดาวเขาสวยอยู่ นะแต่ทีนี้เขามีดาวบริสุทธิ์ใสก็คือพระเกตุทั้งทั้งสองกลางวันกลางคืนจะอยู่ดาวมีพระเกตุหมดเลยของใครก็แล้วแต่ถ้ามีดาวพระเกตุทำอาจารย์จะห้ามเด็ดขาดว่า ทำสีเทาไม่ได้เลยนะอะไรที่มันเป็นเทาๆนะแบบเกี่ยวกับหวยเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ ที่มันไม่ค่อยถูกนะต้องใสๆต้องบริสุทธิ์ต้องมีความเป็นคุณธรรมเท่านั้นเพราะว่าดาวพฤหัสก็สวยนะจริงๆจิตใจเขาก็เป็นคนที่มีความว่าใฝ่รู้ใฝ่ธรรมใฝ่รักความยุติธรรมอยู่นะแต่ว่ารามีราหูด้วยราหูมันจะหมายถึงความมืด ลุ่มหลงมัวเมานะแล้วก็หรูๆดาวราหูมักจะ อยู่หรูกินหรู รถหรูอะไรก็แล้วแต่ชอบหรูหรานะราหูเนี่ย นะเนี่ยทรัพย์สินทรัพย์สินเงินทองอะไรก็แล้วแต่นะหรูหรากินดีอยู่ดีนี่คือราหูแต่ทำบาปไม่ขึ้นนะทำบาปไม่ได้ทำในสิ่งที่ผิดไม่ได้อะไรที่มันดูผิดแล้วทำไม่ได้ถูกจับได้แน่นอนเพราะดวงนี้เป็นดวงที่ทำบาปไม่ขึ้นของใครก็แล้วแต่ถ้ามีรหัสนี้นะอย่าไปทำอะไรที่มันผิดผิดนะเพราะว่าทำแล้วไม่ขึ้นอ่าจะถูกเอาคืนหมด นะทั้งทั้งสองดวงนี้มีมีดาวพระเกตุหมดเลยนะเนี่ย นะก็คือจะดูว่ารอดหรือไม่รอดสรุปว่าไม่รอดค่ะ นะ <laughs> จ้าเดี๋ยวยังมีอีกยังมีอีกสองดวงเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยบอกนะว่ารอดหรือไม่รอดแต่ถ้าดวงนี้ไม่รอดค่ะ